คนที่มีกากบาททั้งสองข้างจะเป็นอะไรไหมคะ เป็นค่ะก็มีกากบาท <laughs> นะคะ กากบาทเนี่ยมีทั้งเศรษฐี มีทั้งคนทั่วๆไป และก็มีทั้งคนจน ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่เราจะมาจับจุดอายุ ช่วงตรงนี้ นะคะเป็นวีคว่ำหมายถึงคว่ำแก้วรองน้ำ แต่พอหงายตัวนี้พอตรงหงายตัวนี้ก็ได้น้ำหรือเป็นช่วงที่โชคดี นะคะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร นะคะแต่ถ้ามาเจอที่เส้นใจประเดี๋ยว ดีได้ไม่เกินสองปีหลังจากนั้นก็ล่วงค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะมีลายมือให้ดูนะคะ นี่ไงฮะกากบาทนะคะ อันเนี้ยนะคะ คนนี้ออกมาหลายครั้งแล้วคนนี้เป็นคนที่ทำ เอ่อเครื่องมือดูดน้ำลายนะคะส่งตาม ร้าน หมอฟัน นี่คือกากบาท แต่ต้องดูจุดอายุด้วยไอ้กากบาทตัวนี้นะคะทำให้เขาเห็นไหมฮะ หมดไปเกือบหมดตัวนะเนี่ยมันเป็นวีคว่ำแล้วพอถึงตรงนี้เขาก็ดีขึ้นแล้ว นะคะแต่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมาโดนเส้นตัดเขาก็ต้องมาจ่ายเขาก็จ่ายหนี้ของเขาเนี่ยเขาจะต้องจ่ายอยู่ สองสาม ปีแล้วถึงจะขึ้นตัวนี้ ฉะนั้นมันก็เป็นวีฟั่มวีหงายมันไม่เกี่ยวละค่ะนะคะมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตคนจนก็มีคนรวยก็มีนะคะอย่าไปสนใจรูปลักษณ์บนลายมือสนใจตัวเราเองอะแหละ นะคะสนใจตัวเราเองว่าทำอะไร นะคะว่าความขยันหมั่นเพียรมีไหมถ้ามัวแต่ไปสนใจตรงนั้นน่ะสนใจตัวเองดีกว่าว่าทำอะไรเป็น นี่ก็มือเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ตัวนี้น่ะเป็นตัวหลอกที่ผ่านมาเห็นไหมฮะวีหงายเหมือนแก้วกาแฟหงาย และประเดี๋ยวก็จะไปสุดขอบตรงนี้แล้วก็จะไม่มีแล้วก็จะเจอเส้นตัดนี่แหละค่ะที่ดิฉันบอกมันเป็นจุดเริ่มต้นของการล้มละลายเดี๋ยวเจอเส้นนี้ก็จะหนาว ตอนนี้ซวยแล้ว นะคะกากบาทอย่าไปสนใจมีตรงไหนอย่าไปสนใจค่ะนะคะ สนใจเครื่องหมายวีฟั่มวีหงายเท่านั้นเอง เห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ชัดเห็นไหมฮะ นี่ มันจะอะไรช่างมันนะคะอย่าไปสนใจตรงนี้ นะคะนี่ก็มีเยอะไปคนมีเยอะแยะคนจนก็มีเศรษฐีก็มีคนทำงานก่อสร้างก็มีไม่เกี่ยวกันเลย นะคะมาดูว่าเขาทำตัวยังไง มีการวางแผนมาดูเส้นที่สำคัญกว่าคนนี้ฉลาดไหมขี้เกียจไหมโง่ไหมอะไรเนี่ยนะไม่ใช่เวลาจะเลือกแฟนคุณมีกากบาทไหมไม่มีฉันไม่เอา <laughs> นะคะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็หมายถึงว่ามันปฐมอะนะคะไอ้พวกเนี้ยมันสอนลูกศิษย์ตั้งแต่วันแรกแล้วชั่วโมงแรกด้วยซ้ำไป นะคะพวกนี้มันเป็นพื้นฐาน นะคะฉะนั้นเราอธิบายลูกศิษย์ที่เรียนไปเข้าใจหมดนะคะแล้วลูกศิษย์ที่ไปรับเป็นอาชีพก็เยอะแยะไปที่ใช้ระบบเมตริกส่วนมากก็จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์พัชนี นะคะอ่ะทีนี้ก็ได้รู้ไว้